สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกันในแบบฝึกหัดที่ 3.8 ค่ะ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารทศนิยมนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยที่ข้อที่ 1 ค่ะ ยุวดีซื้อปากกา 15 ด้าม และดินสอ 12 แท่ง เป็นเงิน 148 บาท 50 สตางค์ถ้าดินสอราคาแท่งละ 3 บาท ปากการาคาด้ามละกี่บาท เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้นะคะมาในรูปแบบว่ามีสินค้าอยู่ 2 อย่าง คือปากกาแล้วก็ดินสอนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะรวมกันเป็น 148 บาท 50 สตางค์ดินสอ 12 แท่งนะคะ แท่งละ 3 บาทจอ12 คูณ 3 เป็น 36 นะคะ จากนั้นก็ราคาทั้งหมดคือ 148 บาท 50 สตางค์ แล้วปากกา 15 ด้ามเนี่ย ด้ามละกี่บาทนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราหาว่าดินสอเนี่ย 12 แท่งราคาเท่าไหร่แล้ว เราก็จะนำมาลบออกจากราคารวมนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ราคาของปากกาทั้งหมด 15 ด้าม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำจำนวนเงินหารด้วย 15 ก็จะทราบว่าปากกา 1 ด้ามนั้นราคากี่บาท เนาะวิธีทำค่ะ เริ่มจากดินสอราคาแท่งละ 3 บาท ยุวดีซื้อดินสอทั้งหมด 12 แท่ง ยุวดีซื้อดินสอเป็นเงิน 3 คูณ 12 ค่ะ เท่ากับ 36 บาท ยุวดีซื้อปากกาและดินสอรวมกันนั้นเป็นเงิน 148 บาท 50 สตางค์ ยุวดีซื้อปากกาเป็นเงิน 148.50 ลบ 36 เท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเหลือ 50 สตางค์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ 148 ลบ 36 8 ลบ 6 เหลือ 2 4 ลบ 3 เหลือ 1 112 บาท 50 สตางค์ค่ะ แล้วยุวดีซื้อปากกาทั้งหมดเนี่ย 15 ด้าม ดังนั้นปากการาคาด้ามละ 112.50 หาร 15 เท่ากับเท่าไหร่อันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไปหารต่อนะคะ 112.50 แล้วก็หารด้วย 15โอเคค่ะ 15 15 15 15 น่าจะประมาณ 8 ไม่ได้ 6 ค่ะ 7 สัก 7 เนาะ 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 7 1 เป็น 7 8 9 10 โอเคค่ะ แล้วก็ลบกันลงมาค่ะ ตัวนี้กลายเป็น 12 นี้เหลือ 0 เหลือ 7 นะคะ แล้วก็ 0 0 จุดทศนิยมค่ะ ใส่แล้วก็ดึง 5 ลงมา 15 คูณ 5 ค่ะ เป็น 75 ลบกันค่ะ เหลือ 0 โอเคค่ะ ได้คำตอบออกมาเป็น 7.5 ค่ะ 7.5 บาท นั่นคือราคาของปากกานะคะ ตอบค่ะ เป็นเลขไทยไปเลย 7.5 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 กล้องเลื่อยไม้เป็น 3 ท่อน ให้ท่อนที่ 1 ยาว 1.6 เมตร ท่อนที่ 2 ยาว 0.45 เมตร และท่อนที่ 3 ยาว 0.444 เมตร ซึ่งการเลื่อยแต่ละครั้งจะเสียไม้ไปกับการเลื่อย 0.003 เมตร เดิมไม้ท่อนนี้ยาวกี่เมตรนะคะ เรามาวาดรูปออกมาเนาะ นี่คือไม้นะคะ เลื่อยไม้เป็น 3 ท่อน แสดงว่ามีการเลื่อยอยู่ 2 ครั้ง แต่ละครั้งจะสูญเสียไม้ไป 0.003 0.003 เซน 0.003 เมตรนะคะ แล้วก็ท่อนที่ 1 1.6 เมตร ท่อนที่ 2 0.45 เมตร และท่อนที่ 3 0.444 เมตร ในการเลื่อยไม้เป็น 3 ท่อนนะคะ ต้องเลื่อยไม้อยู่ 2 ครั้งด้วยกัน แต่ละครั้งเสียไม้ 0.003 เมตร ในการเลื่อยไม้ครั้งนี้ก็จะเสียไม้ไป 2 คูณ 0.003 เท่ากับ 0.006 เมตร ไม้ท่อนที่ 1 ท่อนที่ 2 และท่อนที่ 3 มีความยาวรวมกัน 0.006 บวก 1.6 บวก 0.45 บวก 0.444 รวมกันเลยนะคะ 0.006 บวก 1.6 ตั้งให้ตรงหลักนะคะ ที่สำคัญเลย 45 แล้วก็ 0.444 ค่ะ 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0.1 5 บวก 4 เป็น 9 เป็น 10 ใส่ 0.1 แล้วก็เป็น 10 14 15 ใส่ 5 ทด 1 เป็น 2 นะคะ ได้คำตอบมาเป็น 2.500 ค่ะ หรือว่า 2.5 นั่นเอง 2.5 เมตร ดังนั้นเดิมไม้ท่อนนี้ยาว 2.5 เมตร ต่อไปเลยค่ะ 2.5 เมตร ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ น้ำหนึ่งต้องการขนสินค้า 20 กล่อง แต่ละกล่องหนัก 24.5 กิโลกรัม ถ้าการขนส่งสินค้า นี้ใช้ลิฟท์ที่สามารถรับน้ำหนักได้ 520 กิโลกรัม และน้ำหนึ่งหนัก 83.9 กิโลกรัม โดยน้ำหนึ่งต้องขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับสินค้าในการขนสินค้าแต่ละครั้ง จะสามารถขนได้มากที่สุดกี่กล่องนะคะ ในการขนสินค้าแต่ละครั้งเนี่ยจะขนได้มากที่สุดกี่กล่อง วิธีทำค่ะ ลิฟต์ขนสินค้ารับน้ำหนักได้ 520 กิโลกรัม น้ำหนึ่งค่ะ หนัก 83.9 กิโลกรัม ลิฟต์จะรับน้ำหนักสินค้าได้ 520 กิโลกรัม ลบด้วยน้ำหนักของน้ำหนึ่งออกไปนะคะ โอ้โห หนักไม่ใช่เล่นเลยนะ น้ำหนึ่ง 80 กิโลนะคะ เราก็ลบเลย 520.00 ลบ 83.9 0 ลบ 9 ไม่ได้นะคะ กระจาย 0 ข้างหน้าไม่มีให้ต้องกระจาย 2 2 ให้เพื่อนไปกลายเป็น 10 10 เพื่อนไปยืมอีกก็จะเหลือ 9 ตัวนี้กลายเป็น 10 ค่ะ 10 ลบ 9 ค่ะ เหลือ 1 จุดทศนิยม 9 ลบ 3 เหลือ 6 ค่ะ 1 ลบ 8 ไม่ได้กระจาย 5 เหลือ 4 1 ได้รับมากลายเป็น 11 11 ลบ 8 เหลือ 3 ค่ะ แล้วก็ 4 นะคะสรุปว่าลิฟต์จะรับน้ำหนักสินค้าได้ 436.1 กิโลกรัมนะคะ ในแต่ละครั้งน่ะ <coughs> ต่อไปค่ะ กล่องแต่ละใบค่ะ หนัก 24.5 กิโลกรัม จะได้ว่าในการขนแต่ละครั้งจะได้กล่องมากที่สุด 436.1 หาร 24.5 นะคะ เราก็จะไปหารเลย จากนั้นเราก็จะนำมาหารกันนะคะ ครูมุกจะใช้วิธีการตัดทอนเนาะ ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วนนะคะ เข้ามาช่วย หาร 245 ส่วน 10 แล้วก็บรรทัดต่อมานะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน เริ่มแรกก็จะได้เป็น เอา 5 ก่อนนะคะ เอา 5 คูณ 4 เป็น 20 ก็จะเหลือ 45 5 9 เป็น 45 5 2 เป็น 10 เป็น 49 ค่ะ 7 7 7 49 เปลี่ยนสีใหม่ก่อน 7 7 49 7 6 42 ค่ะ เหลือเป็น 16 7 2 ได้ 14 ค่ะ แล้วก็ 7 3 21 ค่ะ ต่อไปก็ 7 อีกนะคะ ตัวหนึ่ง 7 1 เป็น 7 7 8 เป็น 56 7 8 56 57 58 59 60 61 62 ก็เหลือ 6 นะคะ แล้วก็จะกลายเป็น 7 7 9 63 ค่ะ เป็น 89 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็น 89 คูณ 2 ส่วน 10 89 คูณ 2 ส่วน 10 เท่ากับ 2 9 18 ใส่ 8 ทด 1 2 8 16 17 ส่วน 10 ได้ 17.8 นะคะ ตรงนี้ อ่ะ 17.8 กล่อง ได้ไหมคะ 17.8 กล่อง ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราจะแบ่งกล่องออกเป็นจุด 8 อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดตัวที่เป็นทศนิยมข้างหลังทิ้งไป ดังนั้นแต่ละครั้งนะคะ ก็จะขนสินค้าได้มากที่สุด 17 กล่องนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบไป 17 กล่องค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 กำหนดการแลกเงินดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินบาทดังนี้ค่ะ ชนิดธนบัตร 1 ดอลลาร์แลกได้ 30.71 บาท 5 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ และ 20 ดอลลาร์ แลกได้ 31.06 บาท 50 ดอลลาร์ และ 100 ดอลลาร์ แลกได้ 31.46 บาท ถ้านำธนบัตร 5 ดอลลาร์ และ 100 ดอลลาร์ อย่างละ 1 ฉบับ แลกเป็นเงินบาทจะได้เท่าใด วิธีทำค่ะ ธนบัตร 5 ดอลลาร์แลกเป็นเงินบาทได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นธนบัตร 5 ดอลลาร์เนี่ย 5 ดอลลาร์นะคะ จะแลกได้ 1 ดอลลาร์คือ 31 บาท 6 สตางค์หรือ 31.06 เพราะฉะนั้นธนบัตร 5 ดอลลาร์แลกเป็นเงินบาทได้ 5 คูณ 31.06 นะคะ ต่อไปธนบัตร 100 ดอลลาร์แลกเป็นเงินบาทได้ 100 ดอลลาร์อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นธนบัตร 100 ดอลลาร์แลกได้ 1 ดอลลาร์ต่อ 31.46 บาท เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ 100 คูณ 31.46 นะคะ เราก็ทำการคูณเลย อันแรกค่ะคือ 31.06 คูณ 5 5 คูณ 6 เป็น 30 ใส่ 0 ทด 3 5 คูณ 0 ได้ 0 บวกตัวทดอีก 3 เป็น 3 5 5 คูณ 1 เป็น 5 อย่าลืมจุดทศนิยมนะคะ 5 คูณ 3 เป็น 15 เอาได้คำตอบออกมาเป็น 155.30 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ธนบัตร 100 ดอลลาร์นะคะ 100 ดอลลาร์ อย่าลืมว่าการคูณด้วย 10 ด้วยร้อยด้วยพันนั้นหมายความว่าทศนิยมนั้นจะเพิ่มขึ้น การคูณด้วย 10 ทศนิยมจะเพิ่มขึ้นไป 1 ตำแหน่ง หรือเลื่อนจุดไปทางขวา 1 จุด ทำให้จำนวนนั้นเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น 1 ตำแหน่ง ถ้าคูณด้วย 100 ก็จะเลื่อนไป 2 จุดค่ะ ทำให้ทศนิยมนั้นจะมีค่าเพิ่มขึ้นไป 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น 31.46 คูณ 100 ก็จะได้ 3,146 ค่ะ ดังนั้นน็อตแลกเป็นเงินบาทได้ทั้งหมด 155.30 บวกด้วย 3,146 ค่ะ อันนี้ก็ทำการบวกกันเลยนะคะ 30 สตางค์ด้านหลังเนี่ย โอเค แล้วก็ 5 บวก 6 ค่ะ เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ต่อไป 4 บวก 5 เป็น 9 บวกอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ต่อไป 1 หลักร้อยบวก 1 เป็น 2 บวก 1 เป็น 3 นะคะ แล้วก็ 3,000 ตัวนี้ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นน็อตแลกเป็นเงินบาทได้ทั้งหมด 3,301 บาท 30 สตางค์นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย ไปต่อกันเลยค่ะที่ข้อ 5 ร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้ากำหนดราคาเครื่องซักผ้ายี่ห้อหนึ่ง ดังนี้ เครื่องซักผ้าพลังเทอร์โบราคา 2,100 อุ้ย ไม่ใช่แล้ว ราคา 21,900 บาท นี่คือราคาเงินสด เงินผ่อนจ่ายครั้งแรก 5,000 บาท ผ่อนต่ออีก 6 เดือน เดือนละ 2,950 บาท 75 สตางค์ ถ้าจูนต้องการซื้อเครื่องซักผ้ายี่ห้อนี้แบบเงินผ่อน จูนต้องจ่ายเงินมากกว่าซื้อแบบเงินสดกี่บาท วิธีทำค่ะ จูนซื้อสินค้าแบบเงินผ่อน โดยจ่ายเงินครั้งแรก 5,000 บาท ผ่อนต่ออีก 6 เดือน เดือนละ 2,950.75 บาท ซึ่งคิดเป็นเงิน 6 เดือนเนาะ ก็ 6 คูณ 2,950.75 เท่ากับ ทำการคูณได้เลยค่ะ 2950.75 คูณ 6 6 คูณ 5 เป็น 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 7 เป็น 42 บวก 3 เป็น 45 ใส่ 5 ทด 4 จุดทศนิยม 6 คูณ 0 ได้ 0 บวก 4 เป็น 4 6 คูณ 5 เป็น 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 9 เป็น 54 บวก 3 เป็น 57 ใส่ 7 ทด 5 6 คูณ 2 เป็น 12 บวก 5 เป็น 17 ค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนละ 2,950.75 6 เดือน เป็นเงินทั้งสิ้น 17,704.50 บาท ต่อไปค่ะ รวมจูนจ่ายเงินซื้อเครื่องซักผ้าแบบเงินผ่อนเนี่ยนะคะ เท่าไหร่ ก็คือ 5,000 นี่จ่ายครั้งแรกนะคะ แล้วก็ที่เป็นเดือนเดือนที่เราจ่ายไปเนี่ยคือ 17,704 บาท 50 สตางค์นะคะ ก็จะได้เป็นบวกกันเลย 407 แล้วก็ 7 บวก 5 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 เป็น 2 22,704.50 บาทค่ะ ดังนั้นจูนต้องจ่ายเงินมากกว่าซื้อแบบเงินสดอยู่ 22,704.50 ลบราคาเงินสด 21,900 นะคะ ก็เอามาลบกันเลย 4ลบ0เหลือ 4 0ลบ0นะคะ เหลือ 0 7ลบ9ไม่ได้ค่ะ กระจายไป กลายเป็น 17 เป็น 8 ค่ะ 1ลบ1เหลือ 0 2ลบ2เหลือ 0 โอเคค่ะ จูนต้องจ่ายเงินแบบผ่อนมากกว่าซื้อแบบเงินสดอยู่ 804 บาท 50 สตางค์หรือ 804.50 บาทนะคะ 804.50 บาท เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบไปเลยค่ะ 804.50 บาท ข้อ 6 ค่ะ สุดท้ายแล้ว กรมการขนส่งทางบกกำหนดค่าโดยสารสำหรับรถยนต์รับจ้างแท็กซี่มิเตอร์ที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานครดังนี้ ระยะทาง 1 กิโลเมตรแรกราคา 35.00 บาท มากกว่า 1 กิโลเมตรถึงกิโลเมตรที่ 10 กิโลเมตรละ 5.50 บาท มากกว่า 10 กิโลเมตรถึงกิโลเมตรที่ 20 กิโลเมตรละ 6.50 บาท มากกว่า 20 กิโลเมตรถึงกิโลเมตรที่ 40 กิโลเมตรละ 7.50 บาท มากกว่า 40 กิโลเมตรถึงกิโลเมตรที่ 60 กิโลเมตรละ 8.00 บาท มากกว่า 60 กิโลเมตรถึงกิโลเมตรที่ 80 กิโลเมตรละ 9.00 บาท มากกว่า 80 กิโลเมตร กิโลเมตรละ 10.50 บาท ถ้าอ้นโดยสารรถยนต์รับจ้างเป็นระยะทาง 9.25 กิโลเมตร และสภาพการจราจรเป็นปกติ อ้นเสียค่าโดยสารกี่บาท เศษของบาทให้คิดเป็น 1 บาท เอาเรามาดูกันนะคะสำหรับข้อนี้ ดังนั้นนะคะของอ้นเนี่ยจะคิดเป็น 2 กรณี กรณีแรกคือเมื่อ ตรงนี้ค่ะ 1 กิโลเมตรแรกนะคะ ก็คือจะคิดไป 35.00 บาท จากนั้นค่ะอ้นเดินทางเป็นระยะทาง 9.25 กิโลเมตร ก็จะหักออกไป 1 กิโลเมตรแรกคือ 35.00 แล้วก็จะเหลืออีก 8.25 กิโลเมตรนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นกิโลเมตรละ 5.50 บาทนะคะ เราก็จะมาจัดการกับวิธีทำของเรา ระยะทาง 1 กิโลเมตรแรกราคา 35.00 บาท เหลือระยะทางอยู่ 9.25 ลบ 1 เท่ากับ 8.25 กิโลเมตร ระยะทางที่เหลือราคากิโลเมตรละ 5.50 บาท ราคาของระยะทางที่เหลือก็คือ 8.25 คูณ 5.50 เราจะนำมาคูณโดยใช้วิธีการคูณนะคะสำหรับ 5.50 เนี่ย มันก็คือ 5.5 นะคะ 5.5 เนี่ย ได้เป็นแบบนี้ก็แล้วกัน เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ คูณกัน 5 คูณ 5 เป็น 25 ใส่ 5 ทด 2 5 คูณ 2 เป็น 10 บวก 2 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 5 คูณ 8 เป็น 40 บวก 1 เป็น 41 5 คูณ 5 เป็น 25 ใส่ 5 ทด 2 5 คูณ 2 เป็น 10 บวก 2 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 5 คูณ 8 เป็น 40 เป็น 41 ค่ะ บวกกันค่ะ 2 บรรทัดนี้ 5 บวก 0 ได้ 5 2 บวก 5 เป็น 7 1 บวก 2 เป็น 3 4 บวก 1 เป็น 5 แล้วก็ 4 4 5 3 7 5 นะคะ แต่เรามาดูที่ตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณของเรา ตัวตั้งเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เมื่อบวกกันคำตอบที่ได้จะต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เราก็นับเลย 1 2 3 มีตัวเลขหลังจุดทศนิยมอยู่ 3 ตัวนะคะ คิดเป็นเงิน 35 นะคะ กิโลเมตรแรก 35.00 บวกด้วย 45.375 เท่ากับ 375 ด้านหลัง แล้วก็ 5 บวก 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 4 บวก 3 เป็น 7 แล้วก็เป็น 8 นะคะ ได้ 80.375 บาท แต่เขาบอกว่าเศษของบาทให้คิดเป็น 1 บาท เพราะฉะนั้นอ้นเสียค่าโดยสาร 81 บาทค่ะ ข้อนี้จึงตอบไป 81 บาท เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นบทที่ 4 แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ